แม่แพรวมาแล้วจ้า แม่แพรวสวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้สิมีเด็กน้อย หมู่ลูกสาว หมู่ลูกสาว ส่วนหนึ่งเขาก็เรียน ม.ปลายต่อ แต่ว่าน้องโบนัสกับน้องอีฟนี่ไปเรียนนั่นต่ออาชีวะในเมือง ทีนี้มื้อนี้เขาก็เลยแชทหากัน เขาสิมากินตำบักหุ่ง คึดฮอดบ้านโบนัสว่าเคยมากินข้าวกับโบนัส แม่ก็เลยสิตำบักหุ่ง ทอดไข่ หุงข้าวฮ้อนๆ สู่เด็กน้อยกิน จักหน่อยเด็กน้อยก็สิมาห้าหกคน ไป ปอกบักหุ่งซอยกันจ้า บักหุ่งเขาก็ต่อยมาแต่ต้นสดๆ เมื่อกี้นี่แหละจ้าพี่น้อง เด็กน้อยอันนั้น วัยนี้เขากำลังอันนั้น ความอยู่ความกินเนาะ บัดนี้เด็กน้อยมันสิหิว ตำบักหุ่งหลายๆ สู่เด็กน้อยกิน แซ่บๆ พี่น้อง เหลือกินบ่เป็นหยัง ดีกว่าบ่พอกิน เดี๋ยวมื้อหน้าแม่จะเผาปลาสู่กิน นัดบอกเพื่อนด้วย วันไหนมารวมแก๊งกันแม่จะเผาปลาตำส้มตำสู่กิน บักหุ่งอันสี่หน่วยนี่เขาหยิบฟักเบิดเลย เด็กน้อยซ้ำนี่เขากำลังกินเก่งพี่น้อง เหลือบ่เป็นหยัง ขอแต่ว่านั่นเหลือกินบ่เป็นหยัง ขอแต่ว่าเขาอิ่ม ถ้ามันบ่พอกินมันสิยาก เขาเลิกเรียนมาเขากำลังหิว เด็กน้อยวัยรุ่น ม.ต้น ม.ปลายนี่ซ้ำนี่ เขาคึดฮอดกัน พอจบ ม.ต้น แล้วเขาก็ โบนัสก็ไปเรียนนั่นอาชีวะ หมู่สนิทกันในกลุ่มเดียวกัน ในแก๊งเดียวกัน เขาก็เรียนอยู่ ม.ต้นหม่องโรงเรียนทบคือเก่า เขาก็เลยสิมารวมแก๊งกันมื้อนี้ แม่แพรวก็เลยสิตำบักหุ่ง เจียวไข่ หุงข้าวฮ้อนๆ ไว้ถ่าเขา ตำบักหุ่งจ้า มีบักเอิก บักเขือเขือ บักกอก โอ้ เป็นตาแซ่บขนาดจ้าพี่น้อง เด็กๆ มาแล้วจ้า เลิกเรียนละ เข้ามาแม่ลูก โอ้ เดี๋ยวตามกันมาอีกใช่ไหม เข้ามาจ้า สวัสดีค่ะ
โอ้ย ยิ้มรับมากินแล้วเด้อเขาน่ะ เงินอยู่กับกูกูบอกให้เด้อ
โอ้ย
อีควายนี่ ไม่กลัวกูอ่านไม่ออก กูก็อ่านไม่ออกไงประเด็นอ่ะ
เด็กน้อยสิหิวแล้วพี่น้อง เผ็ดมันก็บ่เผ็ดดอกลูกบักพริกมันมีแค่นี้
แค่อะไรอีกวะ
ไปลูก
บ้านเราอ่ะ
ใครจะกินข้าวมาตักเลยลูก
งั้นก็มาตักเองเด้อ กู
เด้
เนี่ยค่ะอย่าลง กูโคตรเลวไม่ใช่ กูลงทั้งสองอันเลย
เอาผู้นั้นเดี๋ยวมากินบ่ลูกมันอันนี้ใส่แขนยาวนะลูกว่าแม่
มันเดินผ่าน
เขาพ่อกันเลยลูกกินแล้วลูกเด้อผมกินเด้อ
ความรัก
มาแม่ลูก มานั่งข้างนี้ก็ได้ลูก
มีความลับน่ะ นานไม่กินหรอ
มันกินแล้วมันกินกับน้องอีเนี่ยจานบักใหญ่
เดี๋ยวมึงนั่งนี่ก็ได้
ซ่อนนี่ เอาผ้าขี้ริ้วมาให้หมู่ในอยู่ข้างหลังน้องหนูนั่นนะลูก
ไม่
เอาหนูซ่อนนะลูก
ประโยชน์
นั่นน่ะผ้าขี้ริ้วอยู่ข้างตู้เย็นน่ะ
เอามาอย่างคือ
เผื่อมีคนใช้ผ้าขี้ริ้วใหม่ๆนั่นแหละแม่ซักเรียบร้อยแล้ว เออ
เอา
อืม
ไม่ใส่
รู้
อ่ะ หันลงมา เออ เป็นคนเก่งเออโห เอาคุณว่าบูม
เอา เอาถ่ายรูปเอาไหม
เดี๋ยวมื้อหน้าแม่จะเผาปลาไว้ถ่า มื้อนี้มันกระทันหันนี่
รวย
มากินของน้ำกันเด้ออาย
เออ
แล้วสรุปไง มึงได้ถามมันไหมเขาติดกระดิ่ง
มึงทายเรือดิ
อะไรนะลูก
แล้วมันไม่ตอบ
เขาติดเขา
ใครเลือก
จ่างมึงสิตอบมันไปจ่างมึงสิตอบมึง
มึงบอกสลับกันยังกับมึง
มันโดนเพื่อนมันสีอาย
จ้ะ
บอลพูดทหาร
นังเรียงแน่
อ่อนอยู่
อุ้ยมึงจำตอนที่กูมีเรื่องกับมันได้ไหม
อืม
38 ปีล้านซามันกับบตอบกู ผู้ใดล่ะ ไม่รู้ล่ะ
บ่แมน
มันเบิ่งกล่องวงจรปิด
เนี่ยมัน ฮะ หนูว่ามันหนู
มันหลายเดือนแล้วบ่ได้รวมตัวกันแบบนี้
เอาแล้วทำไมต้องมาชวน
ปกติอะ บอมึงอะมักไปเว้าเรื่องเล่ามันฟังมึงคิดว่าสนิทสิ มึงบอกว่ามันบักดูเรื่องเล่าอะ
มึงเราเห็นว่ามันอะมาอ่านไอ้อ่านดูเรา
ไม่แล้วแฝดมันล่ะ
แต่มันก็นั่นแหละไม่มีคนพาไปคือมันจะอัดสามใบไงมันก็ให้พี่แกพาไปอ่ะ
แจ้งเตือน
โดนโดนโดนเด็กน้อยสิมารวมตัวกันเท่านึงจ้าม่วนซื่นกันจ้าเด็กน้อยแซ่บบ่ลูก
ติดตามเด้อ แต่
เสียงคือค่อยแท้ตั้งหลายคนแซ่บบ่จ้า
แซ่บ
เออจังซี่ในแม่ไปกันได้อยู่สนะ เอากินซะลูกกินซะ
ขอบคุณนะ ก็เบิดได้ที่มากินเหมือนจังแรงเลย
ต่ำบ่ต่ำบ่ขอบคุณ
อีทีเบิ้งผู้เฒ่าเล่นไพ่บ่สิ
บอกแทน เอาไปตำได้แล้ว
มึงเบิ่งผู้
อืมมันไม่เอาต่ำอ่ะ
ไม่เล่น
ตำบ่ล่ะลูกตำบ่ เอาโซ่ใส่บ่ตำบ่ตำไหมบ่
ใส่ตัว
ไม่ใช่เอามาใส่ตัวใส่สักจานนึงบ่
เอาอันนี้เป็นตัวใส่บ่
มา
นับมือมึงก็คนมาเต็มนะ
ใส่เบิดบ่เนี่ย
ไม่เอาจานนั้น
บ่ใส่เบิดก็ได้ ใส่เบิด
จักสอง
มึงหาเบิ่งแต่ข้างในหลวดนะมึงโทรบอกได้หมด มึงเบิ่งกล่อง
ปีใหม่อยากไปกับเพื่อน
กูง่าย
เอา ก็บอก มื่อนั้นกูทักไปหาเนาะอีห่านี่เรียนไผ่อยู่น้ำยายเนาะ
อืม
ทักไปก็บอกว่าเรียนแต่ไพ่ เออเรียนแต่ได้ไพ่ซูแล้วนี่บ่กินส้มตำอ่ะ
มึงก็บอก มันว่ามันสิออกโรงเรียนไปเล่นไพ่
เออ
มึงบอก
บอก
มึงแจ้งตำรวจจับมึง
บอกว่ามึงบอก
มึงบอกเออเห็นว่ามึงได้ยินที่กูบอกมัวเออกูเขาได้ยินเหมือนอีห่า
เออ ในห้อง มึงนั่นไม่จะหัวจะหัว
อืม
แล้วครูแม่งด่าคือบักตาเนาะ ด่าปุ๊บแล้วก็ไอ้พวกผู้หญิงเนี่ย คือบักตาพอบักดังอีกี้
เมีย
อีกี้รับเต็มเต็ม
อีแม่งนางอยู่ซื่อแต่อีมูไม่จบออกยังไงก็บอกนัดอยู่
เอาอีเมกินเหรอ
หยอกกันเนาะอ้อยผู้เบา
กินก่อนแล้วสิ มันอิ่มตั้งแต่มา
หนูไปหาเขาก็เหมือน
หนู
น้องใส่ซ่อนตากินน้ำ
เออ
เอาลงมา
มาเต็มเลย
อุ้ยมึงพูดให้น้องอ่ะ
ไม่กูนี่พี่ไม่พูดให้น้อง
แพนเค้กกูใส่นะ
หมดการตากูหัวเลย
แพนเค้กกูใส่นะ
มึง
บอ
ต้องเจออีโบนัส
เอาหน้ามันยายแก้วอยู่ข้างหลังมึงอ่ะ
บอ
บอกเลยเป็นเพื่อน
อย่าแต่เด้อ เข้ามาเพื่อนกันอ่ะ
แล้วมันหัวจะขึ้นเรือ
มันมีเดี๋ยวแบบน้ำแบบแก้วน้ำข้างหลัง
นั่งขำ
มึงใจร้อนต่ออีกสูพี่เอาโหลด
เด็กน้อยมันหลุดไง
เอามาให้อีลินน่ะ
เด็กน้อยมันรู้ไงเอามาอีกแก้วนึงเอามาอีกแก้ว
มึงเคยมาเล่น
เอามาให้แก้วหนึ่ง
นึง คันใส่ไปนั่ง
เห็นมาคนน้อยคนมูเขาอาศัยมาโลด
ใครอยากเกิดจ้า
บอต้องถามมันมีเมื่อกี้คือเกิดก่อนเกิดพระทันเฮา
โอ้ยถ้าเบลมันเป็นเอื่อยนะกูว่า
ถ้าอีเบลมันเป็นหมูเฮานี่
กูว่ามันฝาดอีแพนเค้กอ่ะ
อีเป็นเค้กบนเรือยังกับกระดูกหักนะ
อืม
มันไม่กินไปดองแดงมึงน่ะ นั่งตายอยู่น่ะ
โอ้ยอีคู
อีอีบ มึงมารับผิดชอบดองแดง
อืม
กูที่นั่งกินไรสาว
มึงดูมันลง
มึงกับอีคู่อันนั้นนั่งนี้กูบอกว่านั่งพายเรือมึงก็ขวง
อันนี้ เอออีเค้กมึงขวางลูกมึงดูอี
มึงนั่ง หันอย่างเงี้ย
มึงเบิ่งกู
แขน
เบิ่งกูนั่งหันข้างเป็นบ่บ้านกูสอนนั่งหันข้างบ่
เห็นไหม
มึงกู
มึงไปเออกับอีปลาทำไม
ขาให้ยาวๆลูก
นั่งมึง
ขาให้ยาว
มึงกูกับอีมอน
ไปเออกับอีปลาเฉยเนาะ
ใช่นั่งในสามคนนั่งใน ครัวมันไม่ได้อบอุ่นไงเออเกตอยู่
ถ้ามันไม่ทำตัวแบบนี้นะเพื่อนก็เล่นกับมัน
น้องมึงต่อให้ยาวเกี่ยว
เพื่อนจะเล่นกับมัน
ไม่ใช่เออเกี่ยวกับ
สิว่าไม่เกี่ยวดิ
มันเกี่ยว
ครอบครัว
กับครอบครัว
ไม่มี
ไม่
โบนัสเหมือนอีน้ำอิงอ่ะมันก็ชวนเพื่อนอ่ะ
ครอบครัวเป็น
มา
ฮัลโหล
แบบว่าเศร้าเลยน้องมู
ยังอีกจะน้อยล่ะ เออจะเอาไปน้ำกันตอนลูกที่บ้านของนั่นนี่กินเขาอยู่
ก็จะถิ่มดอกมันท้องถิ่น เรื่องเดียว
เออเออ
มาเบล
ถิ่มนอกเป็นกู
ลูกเสือสีมือเนี่ยได้บาท
แม่มันหยุด
ขอของผมสวยเนี่ย
ลูกเสือไงเออเออ
เอามือจากสีลูก
แค่นี้ล่ะ
กูเมื่อยอ่ะโอ้ยอีปา
พูดเลยค่ะบ่ลูก
อันนั้นของพี่จี้จ้ะน่ะ อีตีน้ำขับอันนั่นขับเหรอ
อัน
ขับแก
โคตรนักเมือง
มึงหนามามึง อุ้ยมึงหาเบิร์ชาเดทหาเบิร์ชาเดทเนี่ย
มึงดูมัน
คลิปนี้เหรอ
เออ นี่มึงกับเบิ่งเอานี่ลูกปืน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายอีพวก
หมู่พากันกลับละ
อย่าลืมเซเว่นด้วย เออ อย่าขับแห้งไรด้วย ขับแห้งแปดปีคุณ
ไปแล้ว กลับกันหมดแล้ว เพื่อนกลับกันหมดแล้ว เพื่อนน่ะ
โอ๊ย
ดีใจหลายเพิ่นมาคบแก๊งอ่ะ เออ แก๊งมอต้นเพิ่นน่ะ เพิ่นมาคบแก๊งเพิ่นดีใจหลาย นางงาม เด็กน้อยก็กลับกันเบิดละจ้า เพิ่นม่วนซื่นโฮแซวหลาย โดนๆ เพิ่นจะมารวมแก๊งกันเทื่อนึงค่ะ ตอนมอต้นก็ มอต้นน่ะก็แก๊งเดียวกัน อยู่นำกัน เรียนนำกัน บัดเทื่อนั้น ม.ปลายมาก็แยกย้ายกันไปเรียนอยู่หม่องอื่น ก็หาโอกาสหาเวลาที่จะมาร่วมแก๊งกันอีกเทื่อนึง เด็กน้อยก็มาแบบกะทันหัน แม่แพรวก็เลยตำบักหุ่งทอดไข่แล้วหุงข้าวสู่ลูกๆ กินจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อลูกเด้อ มาเล่นบ้านแม่แพรวอีก มาหาน้องโบนัสอีกเด้อลูกเด้อ แม่แพรวยินดีต้อนรับเด็กๆ นะคะลูกจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่แพรวก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สำหรับการติดตามช่องแม่แพรวแฮปปี้ชาแนลนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุผู้สุคนจ้า บ๊ายบายค่ะ